ข้าว
ไรเลย
ใครมาที่โกดังพี่ญาคนรุมนะครับจะต้องใส่ หมวกคลุมผมเหมือนพี่ยาด้วย <laughs> โอ้โห พี่ยานู่น
เจ้านั้นแหละให้พี่ยา เจ้านั้นซื้อแน่
พี่ยาว่าไงนะ
เจ้านั้นซื้อแน่
เจ้านั้นซื้อแน่เดี๋ยวคอยดูว่าจะซื้อจริงเปล่า
ลูกค้ามาซื้อเลยถูกและดี20 บาท เห็นไหมพี่ยาละมองถูกเห็นไหม
เฮ้ย พี่ยาวันนี้หวยออกอะไร
พี่ยารู้แต่เรื่องค้าขาย
อ๋อ
เรื่องหวยพี่ยาไม่รู้
อ๋อ
ตัดออกตัดออก พี่ยาละมองออก
อืม
ว่าคนเนี้ยไม่ใช่คนขี้เหนียว
อ๋อ
แสดงว่าเป็นคนมีตังค์
ไม่ใช่คนมีตังกับคนขี้เหนียวกับคนน่ะไม่ขี้เหนียวผิดกัน พี่ยามองออกเลยสองคนเนี้ยไม่ขี้เหนียวแน่นอน
เขาเป็นแม่ค้าแน่นอน ก็ดูซื้อของไปขายดิ
ใช่เห็นไหม
เต็มคันรถเลยนะ เนี่ยเขาคิดแล้วเนี่ย25
เห็นไหมเห็นไหม
บาทได้แน่
เห็นไหมเห็นไหม
เนี่ยไปขาย 25 บาทได้แน่เขาคิดแล้วเนี่ย
20 บาท 20 บาทนะ
นี่เขาเรียกว่าหัวการค้าครับ
พี่ยามอง
เขาเรียกว่าหัวการค้าพี่ยาเนี่ยเขาไปขาย25 บาท
โห
เนี่ยไปขาย25 บาทแน่นอนผมรู้เนี่ย
ไปเอามาอีก
เห็นไหมเนี่ยนะ เนี่ย เรียกว่าหัวการค้าครับเนี่ยแม่ค้าเห็นไหม
นี่ดี
แถมสวยด้วยอ่ะ
เนี่ยเรียก แม่ค้าตัวจริง
เก้าอี้เอาไหมเก้าอี้เห็นไหม พี่เอกเชื่อยัง
ครับเชื่อครับแล้วซื้อโคตรเยอะเลยโอ้โห
เชื่อยัง เออ
โอ้โห
พี่เอกเชื่อยัง
ต้อง
โอ้โห
ไอ้นี่แล้วเซ็นค้างไอ้นั้นแล้วเนี่ย
โอ้โห ขนาดนั้นเลยครับเนี่ย โอ้โห้
โอ
เชื่อหัวพี่ยายัง
นี่ซื้อไปทำอะไรครับเนี่ย ซื้อไปแจกโอ
ไปแจก
้
เฮ้ย
คนใจถึงไง
สุดยอด
มีอะไรอีกไหมจะเอาอะไรอีกไหม
อันนี้หน้าม้าป่ะเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่นะพี่ยามองเขาแวบแรกสองคนเนี้ยซื้อแน่นอน พี่ยามอง
ซื้อจริง
เออ
แล้วซื้อเยอะด้วย
ใช่พี่ยามองไอ้สองคนเนี้ยมาต้องซื้อแน่นอน20 บาท
ผู้ชมเมื่อกี้เห็นด้วยกันไหมเห็นพร้อมกันไหมคอมเมนต์มาเลยเมื่อกี้ไหมพี่
สามอันเอาสามอันทำงานสิเธอ
ยาบอกว่าขอซื้อแน่แล้วซื้อจริงด้วยซื้อเยอะด้วย
ช่วยทำงานหน่อย เนี่ย อู้ตลอดเลยอ่ะ
ถ่ายรูปแบบเจ๊แต่ได้ TikTok
ไม่เอาอันนี้ไม่สวยก็จะได้แบบนี้
พี่ยาเขาเป็นแค่ได้พรีเซนเตอร์อย่างเดียวครับคนนี้
นี่
เป็นแค่พรีเซนเตอร์คนเดียวนะ
อ๋อคนนี้ซื้อเยอะไปขนมาอีก ไม้จิ้มฟันเอาไหมไม้จิ้มฟัน
โอ้
เอาชอบไม้จิ้มฟัน
โห ยังไม่พอยังไม่พอ
กันนี่ทางรถเข็นเลยก็ได้ครับ
พี่ยารู้ใจ
ยังโอ้โหช้อนโอ้โห
โอ้ย
เอาอย่างนี้พี่เดี๋ยวผม
เฮ้ยช้อน
เดี๋ยวผมเอาเนี่ยมาถือไว้แล้วพี่เอารถเข็นผมไป
เอารถเข็นมาใส่ของเขาหน่อย คนนี้ก็
เนี่ยย้ายครับย้ายรถนั้นมาวันนี้แล้วพี่ยา
เดี๋ยวย้ายมาทางนี้ดีกว่า
นี่เอาไหมครับ ไม่เอาหมดเลยอ่ะหยิบอะไรมาเอาหมด
หมวก
หมวกเอาไหมหมวก
อ๋อไม่ใช่ปาจี
เอาหมวกเอาแล้วนู่นไงหมวกเอาแล้ว
โอ
โอ้
เดี๋ยว
มีอะไรที่จะเอาอีกไหม
โทษนะครับ
ไปขนมาอีก
เด็กกำลังมา เดี๋ยวไปเอานี้มาใส่นี่ก่อน
กล้องมากล้องถ่ายมาโอ้ตอนนี้จะหมดอยู่แล้วครับ
ไปแล้วคันรถนึง
สินค้าเรามา 5 รถ5 คันรถ10 ล้อจะหมดอยู่แล้ว
อย่าว่าหน้าเอามาวางตรงนี้ว่ะ
โหลูกค้าซื้อเยอะมาก
ซื้อแล้วถ่ายรูปกับพี่เวสป้ากับพี่ยาได้นะ
นะครับพี่เวสป้าใครดูพี่เวสป้าได้เลยนะครับ
ถ่ายรูป
กับพี่ยา
พี่เว
พอยัง
กล้องแป๊บนึง
พอแล้วนับตังค์
เอาพอแล้วคิดตังค์นะครับ
เร็ว
พี่คิดตังค์ก่อนไปคิดตังค์ก่อนพี่
คิดตังค์คิดตังค์
ซื้อเยอะเลยเจ้าเนี้ย
แน่นอนครับแน่นอน
รายใหญ่เลย
5
อ
100 เดียว
ย่าลืมนับตะกร้าด้วยนะ
72 34 5 78 9 20 21ครับ
21 ชิ้น
ตะกร้านับยางตะกร้า
21นับแล้ว420เองเนี่ย มาใส่
ยังไม่ครบ500เลยครับ
420 20เองซื้อขนาดนี้420เองเนี่ย ใจถึงมากเลย
อืม
ซื้อคนเดียว420 บาท
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถั่วกรอบแก้วโบราณแบบ5 โลมีไหมครับพี่ยา
โปรมาเร็วจัดโปร20 บาทมาเร็ว อย่างเดียว20
พี่ยาให้วาง
มา พี่ยาจัดโปร
ครับ
ไปไหน ได้ที่ไหน
ไม่ได้
แขวน เดี๋ยวหาเหยื่อก่อน มานี่มานี่มานี่ เรียกเหยื่อก่อนเรียกเหยื่อ
ผู้ชมบอกว่าสั่งให้ซื้อต้องซื้อผู้ชมบอก
ลูกค้าเรียกลูกค้า
มาเฟีย
ลูกค้าลูกค้า
ยามาเฟียชัดๆเลยพี่ยาเนี่ย
ฮะ
มาเฟีย
มันอยู่ติดกัน
อ๋อไกลเกินไป
มาอยู่ตู้ไกลๆเลย
โอ้โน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 
เร็วๆลูกค้าผู้ใจดี
อ้าว
ลูกค้าเอาไม่ได้ยินเลยอันนี้ดัง
สายรถครับสายรถ
สาย
สายไม่หลุด
แขนไหมผมแขนไหม
มาเร็ว
ได้ไหม
แขนไหม
พี่ยาลองพูดตัวอย่างไหมพี่ยา
โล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  ลูกค้ามาเร็วๆตรงนี้จัดโปรนะจ๊ะ จัดโปรนี่คนนี้ได้ไปแล้วหนึ่งใบ ได้ไปแล้วดีใจมากได้ซื้อกระมังหนึ่งใบ หน้าบาท มาพวกแม่ค้าสากกระบงสากกระเบือไม่มีก็มานะ มาเร็วๆขายหมดแล้วก็มาช่วยซื้อหน่อยแม่ค้า คนไหนไม่มาช่วยซื้อพรุ่งนี้ไม่ต้องมาขาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเร็ว
เร็วๆออกมา
เร็ว เร็ว เร็ว
เร็วๆออกมาคนร้านละคนร้านละคน เร็วๆ วันนี้ใครไม่มาซื้อเนี่ยนะไม่ต้องมาขาย
อ้าว
เร็วๆมา เร็วๆเลย บังคับแม่ค้ากันแล้ว 20 บาท นี่พี่เอกมาถ่ายคนนี้เก่า นี่มาถ่ายคนนี้ พี่ยาบอกว่ามานี่ทำ คนเสื้อลาย เฮ้ยมาแล้วแม่ค้ามากันแล้วเฮ้ยเฮ้ย รู้นะรู้นะว่าร้านไหนไม่ซื้อรู้นะ รู้นะว่าร้านไหนไม่ซื้อรู้นะ
ร้านไหนไม่มาพรุ่งนี้ไม่ต้อง
รู้นะรู้นะ
มาขายนะจ๊ะ
รู้นะว่าร้านไหนไม่ซื้อรู้นะ
อ้าว
เราบังคับแม่ค้า
พี่ยารู้นะว่าร้านไหนไม่ซื้อ เออพี่ยามองไว้แล้วมองไว้แล้ว เร็วๆ 20 20
หลอกแม่ค้านะเมื่อ
แล้วหมดเลย
20ไม่ต้องแย่งกันได้ทุกคน ได้ทุกคนอย่าแย่งกัน อย่าแย่งกันเดี๋ยวหมอนขาด อย่าแย่งกันเดี๋ยวตะกร้ามันขาด เร็วๆโอ้ดูดิ20 บาทนะ5 โลนั่น เอาไปนอนเวลานั่งรถนานๆไงลองก้นลองก้น เออไปลองก้นเออนั่นแหละ อุ้ยว่านอนสอนง่าย นี่ว่านอนสอนง่าย เอามาจ่ายตังค์ โอ้ยนี่ว่านอนสอนง่าย อันนี้ได้อยู่ระดับต้นๆ
นี่ นี่
ได้อยู่อันดับต้นๆเออ คนไหนมาซื้อวิ่งมาซื้อก่อนได้อยู่ต้นๆพี่อยากจะเลือกโซนดีๆให้20
อ้าวเต้าหู้มาแล้วจ้ะ
20เฮ้ยมาแล้วนี่คนนี้มาก่อนเลย
โอ
ไอ้เสื้อ้เขียว
ยนี่คนนี้คนนี้
ไอ้เสื้อเขียวมันขายอยู่ท้ายสุด
นี่
พรุ่งนี้มันได้อยู่หน้าสุด
เอาอีกเอาอีก
เร็วๆไม่เอาให้ครบ100ล่ะ
ได้ครับได้
5 อันไปเลย
นี่
เป็นไงไรเสื้อเขียวพรุ่งนี้อยู่หน้าสุด
อันนี้ไม่อยู่หน้าสุดขออยู่ที่เดิม
อยู่ที่เดิมอยู่ตรงไหน ไม่ใช่ ที่เดิมก็คืออยู่ในใจพี่ยา
เอาแบงค์ร้อยอยู่
อยู่ที่เดิมก็คืออยู่ในใจพี่ยาไง
ผมอยู่ตรงไหนก็ได้ครับ
อยู่ตรงไหนก็ได้ขอให้อยู่ตรงไหน
ขอให้อยู่ในใจพี่ยา
เท่าไหร่ตอนนี้คนดูเท่าไหร่
250
ปากหวาน
ตอนนี้อยู่ตลาดพี่ยาคนลุม
259
อันนี้ปากหวานนะพี่เอก เร็วๆนี่อะไรตะเกียบเหรอตะเกียบเหรอ
สบู่ครับสบู่
ฮะ
สบู่
สบู่อะไรมันจะยาวขนาดนี้
ผ้าขาวผ้าซักผ้าขาว
สบู่ซักผ้าขาว
แก้ถุงเท้าขาวนักเรียนเท้านักเรียนอะไรเงี้ยครับ
มีไม้จิ้มฟันด้วยโอ้ยไม้จิ้มไม้จิ้ม
อ๋อนี่คืออะไรซื้อไปให้ลูก
นี่อะไรนี่อะไร20 บาทเร็วๆลูกค้า